วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินอาหารในเซเว่นญี่ปุ่นที่ไม่มีขายในไทย ข้าวปั้นไข่ปลาแซลมอนเน้นๆซูชิปลาดิบข้าวแกงกะหรี่นี่ในเซเว่นจริงๆใช่ไหมเนี่ยทำไมแต่ละอย่างมันน่ากินขนาดนี้
ชิ้นเบลเลอร์เลย
ไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรที่ไม่เหมือนในไทยบ้าง ไปกันเลย
กินเลย
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาบุกเซเว่นญี่ปุ่นกันค่ะ
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านลอสันนะคะ
แล้วทำไมเป็นลอสันนะ
ประเทศไทยถ้าพูดถึงร้านสะดวกซื้อต้อง
เซเว่น
ใช่ แต่ถ้าประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ดังกว่าเซเว่นก็คือลอสัน
อ่า
แล้วของเยอะกว่าด้วย
โอ
ซึ่งคลิป้ที่แล้วเราทำเซเว่นไปแล้วใช่ปะถ้าไม่ทำแบบแบรนด์อื่นเดี๋ยวเขาจะน้อยใจไง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไม่มาจ้าง
แบรนด์ไหนก็ได้ค่ะจ้างได้จ้างได้
ร้านร้านเจ๊สีขายของชำมาจ้าง
ฮะ ได้ได้ค่ะได้เลยได้เลยได้เลยหนูกินหมดค่ะกินทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าโอเคงั้นเราไปกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปบุกลอสันนะคะเปรียบเสมือนเซเว่นไป
เฮ้ยแต่ของกินเขาเยอะมากเลยนะเราแบ่งออกเป็นหมวดหมวดไหม
ใช่ ได้
งั้นอันแรกเอาเป็นของกินเร็วก่อน
ฮะของกินเร็ว
ของที่กินง่ายๆเร็วๆทำไมอ่ะ
โหเธอมันยากอ่ะ ต้องนั่งรถไฟแล้วก็กินอ่ะนะ
ไม่ใช่เร็วแบบนั้นสิไม่เอาวิ่งไปกินไปเลยล่ะ
เอาอันนั้นไม่เร็วไงวิ่งช้า
เอาวิ่งเป็นช้า
ของกินเร็วๆหรอโอเคไปตามไปดูกันค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงของกินเร็วๆแล้วแล้วก็นี่เลย
สามเหลี่ยมสีดำ
ใช่แล้วทุกคนดูดิ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยไม่มีทุกคน <gasps> ข้าวปั้น
หน้าไข่ปลาแซลมอนเหรอโอ้โห
หน้าไข่ปลาแซลมอนใช่ เอาหนึ่งอันเลยอันนี้หนึ่ง
เอาจริงๆไอ้ข้างๆนี่ก็ว่าแปลกด้วยนะเนี่ยแซลมอนเนี่ย
น่ากินมาก ไหน แซลมอนเหรอ
เออ
นี่เอาไข่ปลาเอาไข่ปลาเอาไข่ปลา
ไข่ปลาแปลกกว่า
แล้วมาที่นี่ต้องกินซูชิที่นี่มีซูชิขายไหมแบบเร็วๆอ่ะ
ที่เซเว่นมีนะซูชิอ่ะน่ารักน่ารัก
ที่นี่บิ๊กเบิ้ม
โอ้ยไม่น่ารักแต่สวยมาก
มหึมามโหฬารตะการตาฮะนี่คือขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือนี่
เน้นจุก
ไปจ่ายตังค์แล้วกินกัน ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนเลยเอาจริงปะหิวมากเลยอะ
หิวมากต้องอะไรที่แกะง่ายๆเนี่ยแหละ
เฮ้ย เอาข้างในเป็นอย่างนี้หรอ
โอ้ยการตลาดหลอกขายนี่หว่าฮะ
เฮ้ย
เจอยัง
ตอนนี้ตรงนี้ แต่น่าจะมีขุมสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างใน อืม
เจอไหม
อืม
อ๋อเยอะอยู่เยอะอยู่ถ้าเทียบกับอันเนี้ยนับเม็ดเลยไม่เท่าแล้วไปฟ้องเลย
อืมอืม ทุกคนค่ะ ทุกคนว่าตรงปกไหม
ไม่ตรง <laughs> ไม่เฉียดเลย
ให้ข้าวเยอะมากเลยที่เนี่ย
เน้นจุกเน้นจุก
จุกเหรอ
ไม่แต่อันเนี้ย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 ยังไงอย่างนั้นอันเนี้ยยังไงอย่างนั้น
ดัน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 โอ้
อันนี้ของแท้แน่นอน พูดว่าอะไรอ่ะ
หอมมาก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 ทุกคน
อ๋อหอมมาก
แล้วพี่อ่านเป็นคนชอบกินปลาซาบะสุดๆเธอทนได้ยังไงอ่ะ
เสิร์ชเสิร์ชไปเลย
อืมเดี๋ยวมานะคะแป๊บนึง
อ่ะอ่ะ
A few moments later.
ตะเกียบ
อ๋อ
นึกว่ามีอะไรนึกว่าไปฟ้องเขาเหรอ
เออ นั่นน่ะสิ นึกว่าจะแกล้งไม่ให้เรากิน
ไม่ใช่ นี่ทุกคนหูปลาชิ้นเบลเลอร์เลย
ใหญ่มาก
อร่อย
อันนี้สินะของจริง
อร่อยอืมเขาทำข้าวมาเป็นคำๆให้ แต่เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ฮึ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 
มีอะไรอ่ะ
ขิงดอง
มีขิงดองแทรกอยู่เหรอ
มีขิงดองให้ด้วย ถามจริงทุกคนข้าวไส้ขิงดอง
<laughs> ถ้าใครไม่กินนี่เหมือนโดนวางระเบิดเลย แต่เร็วมากเลยนะแบบแกะมาได้กินเนี่ยแสดงว่าเร็วจริงได้หนึ่งอิ่ม
ใช่ ใช่
ต่อไปขอของช้ามั่งสิ
อะไรอ่ะ
เอาของช้าๆบ้างแบบที่แบบดูน่ากินกว่านี้
ได้
นะเดี๋ยวเราเข้าไปหากันต่อ
เอาช้ากว่านี้ใช่ไหม
ช้ากว่านี้ช้ากว่านี้
โอเคได้ค่ะ อาหารช้า หูน่ากินมากทุกคนดูอันนี้ดิ โห
อะไรอ่ะโอ้โห
ข้าวแกงกะหรี่นี่โห โหช้าและช้าช้าแน่ๆพอเลือก
เออช้าเพราะทำ
คน หุย อันนี้ของโปรดอ่ะทงคัตสึใช่ปะ
ใช่
ทงคัตสึหน้าไข่ทุกคนเอาอันนี้ค่ะจ่ายตังค์เลยไม่รีรอ
กระเป๋า
อ๋อลืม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 
กระเป๋า
ตาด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 า เวฟเสร็จแล้วค่ะทุกคนดูนี่สิ
โอ้ยน่ากินมากเลย
โอ้ย
โอ้โหโอ้ ย
ดูสิโอ้โหชิ้นหนามากนี่ทุกคนมันไม่มีข้าวเนี่ย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีมันอยู่ข้างล่างมันต้องทำอย่างนี้
โอ้โหดีจัง
นี่คือ หมูชิ้นหนามาก อือหือ หมูนุ่มแค่ไหนอะ
แค่ไหนอ่ะ
กัดแล้วออกเลยอะ
อ๋อดีดิ
อืมทุกคนเหมือนหมูสามชั้นเลยอะอร่อยมาก
คุ้มค่าไหมกับความช้าลงนิดนึง
นิดเดียวเอง
ใช่
จริงๆ อืมทุกคน
อืมน่ากิน
ที่เราเคยกินอะทุกคนหมูยังเหนียวกว่านี้อีกอะอืมอันนี้หมูละลายในปาก
นี่ขนาดอยู่ในแค่เซเว่นนะเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ต่อไป
กินอะไรดีต่อไป
ของประจำเมืองญี่ปุ่น
อ่าคือของญี่ปุ่นเลยเหรอไม่รู้ดิคือหมายความว่าไง
รู้เปล่าคืออะไรใช่ หมายความว่าอะไรตามไปดูกันค่ะ ขนมญี่ปุ่น นี่เลยโกริโกะป๊อกกี้
โอ้ยที่ไทยก็มีไหม
<laughs> ล้อเล่นอันนี้ แล้วก็อันนี้
ทำไมหยิบไวจังนะ
ตามมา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  ยังเหลืออยู่อันนี้เขาจะ
เอ้ย
จ่ายตังก่อนค่ะ ได้แล้ว นี่ดูขนมญี่ปุ่นอันนี้เลยของขึ้นชื่อมาญี่ปุ่นต้องซื้อกลับไปฝาก
คือ
โตเกียวบานาน่า
มันเล็กกว่านี้นี่อะไรพ่อโตเกียวบานาน่าเหรอ
<laughs> ก็หยิบมาก็ไม่รู้โตเกียวหรือเปล่าแต่มันเป็นบานาน่าแล้วมันก็เป็นรูปเหมือนโตเกียวบานาน่าหน้าตาอย่างนี้นะคะทุกคนของจริงอะ เรามากินอย่างแรกที่เราได้มาก่อนค่ะเฮ้ยโตเกียวบานาน่าจริงๆเพราะว่าเขาเขียนว่าบานาน่า
<laughs> อีกข้างในเขียนโตเกียวอะ
หอมมาก แต่กัดไปยังไม่เจอไส้แบบนึง
กลิ่นมาแล้วตัวยังไม่เจอ
ใช่ อืมอืมอืม
อ่า
อร่อยเหมือนเค้กกล้วยหอมมีไส้
อ๋อดี
แต่โตเกียวบานาน่าอร่อยกว่าเยอะ
โอ้โหคนละราคาครับคนละราคาเลย
อันต่อไปค่ะทุกคนนี่เคยเห็นอันนี้ไหม
อ่าฮะ
ขนมปังขอนไม้
อ๋อเค้กขอนไม้
ใช่เค้กขอนไม้ โอ้ยเหนียวจริงๆเหนียวจริงๆ
เฮ้ยขนมเขาทำมาดีมาด่าเขาเหนียวได้ไงล่ะ
ไม่ใช่ถุง
อ๋อ
นี่ค่ะทุกคนเค้กหนอนเฮ้ยเค้กหนอนอะไรเค้กขอนไม้เหมือนโดนัทเหมือนกันนะ ไม่เหมือนอะไรดีอ่ะพี่อัน ไม่มีกลิ่นไม้ด้วย กลิ่นไม้หรือกลิ่นไหม้
กลิ่นคาราเมลไหม
อืม มันเหมือนขนมปัง หวานหวานคาราเมล แข็งๆแน่นๆหน่อยอ่ะทุกคน
ขั้นตอนการทำอ่ะมันก็จะเหมือนการทำโดนัทอ่ะแล้วมันก็ห่อโดนัทซ้ำโดนัทซ้ำโดนัทไปทีละชั้นละชั้นละชั้นเนี่ย
นี่ทีละชั้นนี่เขาทำทีละชั้นเหรอ
ถูกทีละชั้น ทำไปเรื่อยๆทีละชั้นจนครบแล้วก็ค่อยตัดออกมา
แต่ชั้นสุดท้ายเนี่ยชั้นอะไรรู้ปะ
ชั้นอะไร
ฉันรักเธอนะ
ให้เยอะ
ฉันรักเธอนะฉันรักเธอนะฉันรักเธอนะ
ให้เยอะสลังไฮโยอ่าผิดประเทศอีก
เกือบแล้วเกือบดีแล้วอ่ะอันต่อไป เธอชอบบ่นเขาเวลาเขาอะทำแบบนี้ ทำผมดังโง่
อ๋อไอ้ลูกกลมๆบนหัวเนี่ยเหรอ
วันไหนที่ไม่สระผมน้องเขาก็จะมาอยู่กลมบนหัว นี่เอาจริงว่าเกิดมาไม่เคยกินเลยในชีวิตเรื่องจริง
ต้องลอง
ข้างในเป็นไส้อะไร ไม่มีไส้
ไม่มีถ้าถามหาไส้ไม่มี
แป้งเปล่า
แป้งเปล่าๆแป้งเปล่าๆถ้าใจดีก็จะมีเอ่อน้ำเชื่อมราดมาให้นิดนึง
กินแป้งเปล่า ไม่มี
ไม่มีด้วยแล้วแป้งเป็นไง
แป้งเปล่า
มีรสชาติไหม
หวานนิดนึงนิดเดียวอ่ะ แล้วหอมหอมกลิ่นแป้ง อย่างต่อไปขอเป็นของที่เขาชอบได้ปะ
อะไรอ่ะ
ของทอด
อ่ะเอาสิ
ของทอดไปค่ะ และนี่ก็คือโซนของโปรดของเราค่ะทุกคน เขาทำสดๆใหม่ๆเห็นป่ะไก่ทอดน่ากินมาก ดูดิยังมีน้องไก่น้องไก่น้องน้องอะไรนี้
แล้วมันต่างกันตรงไหน
อันนี้เนื้อคนทอดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เราจะเอาของทอดอันนี้เอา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 นี้ รู้ว่ามันคืออะไร
คืออะไร
ไม่บอกอร่อยมากอันนี้
เออ
ใช่ แล้วก็เอาน้องไก่น้องไก่หนึ่งอัน
น้องไก่มีตั้งหลายรสเนี่ยนี่ไก่เลกูล่า
อ่าแล้วก็ไก่ชีสแล้วก็ไก่มะนาว
ไก่ชีส ไก่มะนาว มีไก่ไก่เผ็ด
ไก่พริก
ไก่ฮีโร่
อันนี้พริกเขียวหรือเปล่าพริกเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ฮีโร่
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกไก่ตัวไหนดี ได้ของทอดแล้วค่ะทุกคน
อะไรบ้างเนี้ย
ไก่ทอดร้องเพลงเพราะ
รู้ได้ไงว่าเป็นไก่ทอด
โอ้โหข้างหน้านี่หมูทอดมั้ง
น่ารัก
เนี่ย หมูทอดมั้ง ไก่ทอดคาราโอเกะนะคะ เซเว่นอร่อยกว่าอีกอะ อันนี้เหนียวอ่ะ
เหนียวไม่กรอบ
อืม
เห็นตรงนั้นไหมน่าจะทอดอยู่ประมาณตั้งแต่เช้าแล้วก็วางไว้อยู่ตรงนั้นละมั้ง
อันนี้ไม่ได้อ่ะเซเว่นอร่อยมากทุกคนแฟมิลี่มาร์ทก็อร่อยมาก
อืมงั้นความคาดหวังอยู่ที่อันนี้ละอันนี้อะไรเนี่ย
ปลาหมึกทอด
ฮะ
ปลาหมึกทอด ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกดืบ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 เด้งดึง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 
ปลาหมึกยังไงอะทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ทุกคนปลาหมึกยักษ์มันเนี่ย ขออนุญาตชำแหละน้องค่ะหืมหืม
ต้องแหวกแล้ว เจ๊ยางใหญ่
ใหญ่มากไส้ข้างในใหญ่มากอ่ะ
แล้วอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้แป้งดี
อืมกรอบ
แล้วแปลกนะเซเว่นทอดแป้งอย่างเงี้ยไม่ดี
อืม
แต่ทอดคาราเกะดี
อืม
กลับกลายเป็นที่นี่ทอดคาราเกะไม่ดี
แต่ถ้าอันนี้ดี
ไอ้นู่นดี โอ้เจ๋งว่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเลือกกินนะคะถ้าอยากกินไก่ทอดอร่อยๆต้องเซเว่นหรือไม่ก็แฟมิลี่มาร์ท
ใช่ อ่า
บอกพิกัดบอกพิกัดอืมอย่างต่อไปขอกินขนมได้ไหม
ได้ดี
ไปกินขนมญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน โซนขนมโซนขนมโซนขนมหูอันนี้ The best มากอร่อยมาก ทุกคน
เห็นแล้วอยู่ตรงนู้น มีอีกไหม
อันนี้แหละ อันนี้แหละ กินขอนไม้เหมือนเดิม
ขนมอันเนี้ยดังมากนะในญี่ปุ่นอ่ะ
ดังอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
อุ้ยขอขออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เลยไม่บอกว่ามันคืออะไรแล้วก็
ไม่บอกเยอะ
ไปกิน อันนี้อร่อยมากค่ะทุกคน น้องคือคาบี้ในไทยก็มีขายแต่ไม่มีอันนี้
อ่า อร่อยตั้งแต่ถุงอะถุงยัมมี่
นี่ ทุกคนเคยเห็นมันฝรั่งมีเคลือบชีสปะ
อ่าฮะ
นี่ไง
โอ้โหนี่มันเคลือบในเคลือบในเคลือบอีกที
ใช่ เป็นมันฝรั่งชีสเคลือบชีส
อือฮึ
อร่อยมากอร่อยจริงๆ
นี่กะจะโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กะจะโชว์ให้หมดถุงและกินเข้าไปเรื่อยๆแล้วไม่เหลือให้ใครเลยไง
ถ้าใครสายชีส อ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิ อันนี้มีไหม
นี่นี่ไง
อ่าโชว์โชว์แล้วไง
กิน อืมอืม
ไหน
อืม
โชว์แล้วไง
กิน
พอไหมพอพอพอ พอกินบ้าง
เซมเบ้ ขนมขอนไม้
อ่าอันนี้ไม่ใช่ขอนไม้
เป็นอะไร
อันนี้เขาเรียกแข็งเหมือนไม้
นี่ค่ะทุกคน อย่าง
เอาเสียงเข้าไปฟังกรอบยังได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อฟันแตกแน่เลย
พี่ชอบกินมันได้เคี้ยวดิ
ไม่เป็นไรแฟนเราเป็นหมอฟัน
อ่า
จะให้ทุกคนฟังเสียงค่ะ อือหือโอ้ปวดฟัน
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
รสชาติเป็นหวานหวานเค็มๆค่ะทุกคนอืม
อ่าเพราะโดยส่วนใหญ่ที่ทำก็คือเป็นข้าวแห้งกับโชยุ
ต่อไปค่ะทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยน้องละลายแล้ว
ละลายไวไปมาก
เฮ้ยไอติมญี่ปุ่นเดี๋ยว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 ฮ่า แค่เดินมาเนี่ย แม่แม่แม่
กินเลย
โอ้ยอร่อยด้วยอะดูดินี่อ๋อเขาตักกินอย่างนี้
รสอะไรอะ รสอะไรอะสีฟ้าเอาจริงๆแค่สีนี่ประเทศไทยก็ไม่มีให้กินแล้วนะ
การิการิกุลโซดารสนี้ ลองชิมไหม
อ่า
ลองชิมดูเอาเอาเอาไม้เอาไม้มาด้วยดิ แล้วบอกทีรสชาติมันคือรสชาติอะไร
อ๋อมันมีโซดาที่น่าจะชื่อเดียวกับไอ้กาลิกาลิกุลอะไรเนี่ยเดี๋ยวถ้าเจอจะขึ้นรูปให้
อืม น้ำมันรสชาติยังไงไม่รู้ค่ะทุกคนแต่มันอร่อยดีนะ
เออแปลกไม่เคยกิน
แปลกๆแปลกๆมาญี่ปุ่นต้องกินเห็นหน้าตามันไม่เคยเห็นที่ไทยไอติมกูริโกะมันก็กินบ่อยแล้วใช่ปะ
อ่าเห็นบอกงานมาญี่ปุ่นต้องกิน ไม่มีอ่ะ โอ้โหประจำ
อืม อันนี้ที่ไทยไม่เคยเห็น
อืมตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สนามบินค่ะ
อ่าแล้วเรากำลังจะไปไหน
กลับกรุงเทพประเทศไทย
อ่า เราต้องออกกี่โมง
สี่โมงครึ่ง
ทันไหม
<laughs> นี่บ่ายสามครึ่ง
ต้องไปแล้วไหม
ยังไม่ได้เข้าเกณฑ์
ต้องไปแล้วไหม
ไปแล้วก็ได้ค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากเห็นเรามาเที่ยวต่างประเทศ มากินของอร่อยๆแบบนี้ คอมเมนต์มานะคะ เผื่อพี่อั๋นจะใจอ่อนพามาอีก อ้อนพี่อั๋นกันมา เผื่อเราจะได้อานิสง
เออ
ส์
อ่อนเยอะๆก็จะได้มานะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
รีบไปเถอะ
ย